โอเคก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาพากย์วอลนะครับผมเบบี้นะผมเจอกับ BLUE-HEART นะครับผม line up ก็มีประมาณนี้ครับผมผู้เล่นที่เข้ามา อ่าร่วมสงครามนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม BLUE-HEART แล้วก็เบบี้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมไหนจะนี่คือรอบแรกนะครับผมว่าทีมไหนจะชนะรอบแรกไปนะครับผม มาครับผมเปิดมาแล้วครับผมตอนนี้เปิดมาแล้วนะครับผม เบบี้บุกเข้ากลางคิวอี ยังยังไงหยิบไปแล้วครับผมเบบี้หยิบไปแล้วอีครับผมปิกาจูยิงเข้าไปตรงเสากลางนะผมบ่มบ่มยิงเข้าไปสองทีสามทียิงเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรยิงไปอีกหนึ่งทีครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับผมตรงนี้นัวเนียกันข้างบนนะผม บนนี้ก็ยิงไปนะผม มูลาดนะผมมูลาดบูฮาร์ดกำลังเหลาอยู่ครับข้างบนตอนนี้เหลาอยู่นะเออ เฮ้ยเบบี้น่าจะโดนเปิดก่อนปะเนี่ยป้อมลงป้อมแรกหรือเปล่ายังไงครับผมยังไง นี่กำลังนัวเนียกันอยู่ตรงกลางนะครับผม ปุ๊บปิกาจูโดนยกไป ปุ๊บ โหตรงกลางนัวเนียกันมากนะครับผมตอนนี้ ใส่กันไม่ยั้งเลยครับผม แอตทิกวิ่งเข้าไปข้างข้างบนเอาไงอยู่บ่อมานาไอ้อยู่บ่อเลือดอยู่นะครับ ตอนนี้เหลาเสาอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้หาไม่เจอนะครับเออ หาไม่เจอจริงนะครับผม ยังไงผมไปแล้วผมแตกแล้วนะครับผม ป้อมบนแตกแล้วนะครับผม โดนเคเวยเคเวยแล้วผม E ไปครับผม E ไปแตกป้อมที่สองโอ้โหแรงมากนะครับผมสำหรับเซตอ่าแชมป์นะครับผม แรงมากนะครับผม ปุ๊บ ข้างบนยังไงตอนตรงกลางนะครับผมตอนนี้ใครจะเข้าบ้านใครก่อนนะครับผมตอนนี้ฝั่งเบบี้ป้องกันลูกแก้วบนใครจะแตกแล้วนะครับผมยังได้อยู่นะครับ มาดูกันว่าใครจะเข้าไปยิงก่อนกันนะครับผมตอนนี้กำลังนัวเนียโซเซียกันมอมแมมกันเลยนะครับผม เบบี้เข้าไปแล้วผมข้างล่างนะผม ข้างล่างสองตัวทำไงเข้าไปเอาอะไรไม่มีนะผม ไม่น่าจะเข้าไปได้นะผม ไปแล้วครับข้างบนยังไงครับผม ยังไง โอ้โหนัวเนียกันตรงกลางมากเลยตอนนี้ครับผมยังไม่มีใครเข้าไปข้างข้างในป้อมมันได้นะครับผม ข้างบนยังไม่แตกอีกนะครับผมเลือดเหลืออีกนิดเดียวนะครับ ข้างบนหรือข้างล่างวะเออข้างบนดิ <laughs> ยังไม่แตกนะครับผม ตรงนี้นัวเนียโซเซียกันอยู่นะครับตรงกลางนะครับ น่าจะกำลังเก็บมานากันอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ โอ้โหดาบยกตรงกลางบูฮาร์ดแบบเพียบเลยครับ ยังไงครับเบบี้เบบี้คิงเคลียร์ไปหนึ่งที โอ้ไม่ตายนะครับผม นี่ยังไง ราชาโจรสลัดรออะไรรอคนเข้าไปแล้วผมยิงเข้าไปหนึ่งทีสองทีโอ้โหข้างบนนี่เฮ้ยตรงกลางนี่เรียบร้อยยิงอืมเคลียร์ไปก่อนนะฮะเอมิลี่ใช่ไหม ยังไง ไม่รู้ว่าตัวใครเป็นตัวใครบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ยังจำ line up ใครไม่ได้เลยครับ อือราชาโจรสลัดกำลังจะเอาอะไรนะดูดดูด mana ไปนะโดนโดนผลักแล้วนะ ยังไงข้างบนโอ้โหตอนนี้ป้อมนะ นัวเนียโซเซียกันมากครับผมสำหรับเบบี้กับบูฮาร์นะครับผม ปั๊บปูปั๊บปูปั๊บปูปั๊บยังไง ยังไงจะมีคนเข้าหรือเปล่าตรงนู้นลังเลกันอยู่ว่าจะเอากันหรือเปล่า เฮ้ยยังเล่นอยู่นะโอ้โหยกไปเคลียร์ทิ้งไปเลยดีกว่ายังไงอ่ะอืม เห็นเดินมานานแล้วยิงยกไปทิ้งดีกว่าเออ ตอนนี้ แพทริกก็เดินวนๆอยู่นะผมเออ จะมีคนเข้าหรือเปล่าตอนนี้ผมไม่เห็นปิกาจูแล้วผม ไม่เห็นปิกาจูเลยแพทริกตรงนี้แพทริกมาเล่นตรงกลางแล้วนะครับผมแพทริกโดนล็อก <laughs> โดนล็อกนะครับผม อืมโดนล็อกไปก่อน โอ้โหถือว่าป้องถือว่ากันได้ดีนะครับผมสำหรับบูฮาร์ดนะผมมองว่ากันได้ดีนะเออ แต่เบบี้ก็ดีกว่านะครับปุ๊บนี่ไงปิกาจูหลอยเข้าไปยิงนี่เออหลอยเลย <laughs> ปุ๊บยกเข้าไปยกข้างใน ยกเสร็จไม่พอน่าจะเอาเอาของกลับด้วยนะดูทรงนี่เรียบร้อยไปแล้วเอากลับแล้วไปแล้วโอ้โหเอ้ยคิวทันโอ้โห โอ้โหดอกนี้หลบได้เฉย โอ้โหไปแล้วไปแล้วเหลามานะไอ้เหลามานาไปแล้วโอ้โห ดูดมานาเอาดูดมานาไปแล้วนะครับผมตรงนี้ปิกาจูยิงตุ้ม โอ้โหมีมานาแค่นี้ครับเอาอะไรไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะไปดีกว่าน่าจะเข้าไปเอาอะไรสักอย่างนะครับสำหรับปิกาจูนะครับ อืมอืมยังไงครับผมตรงนี้ นี่ผมก็พากมั่วนะครับผมก็ อดทนฟังไปหน่อยนะครับ <laughs> ไง ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ โอ้โหตอนนี้โนเนียกันตรงกลางเยอะมากครับตรงบ่อมานานี่เป็นของ Baby WhatsApp นะครับผมบ่อมานานะครับ ปุ๊บยังไงโอ้โหตรงนี้ นี่ได้ยิงนิดนึงนี่ อืม เฮ้ยแล้วไม่มีใครเพิ่มเลือดเลยนะผมยังไม่มีใครเพิ่มเลือดไว้ก่อนนะนี่ไงเพิ่มละโอเค ยังไงครับผมตรงนี้ปิกาจูจะหลุดอีกไหมตายฮะอุ้ยเต็มรอดเรียบร้อยรอบหน้าโดนแน่บอกเลยว่าปิกาจูแบบถ้าเข้าได้ เออนี่ไงแพทริกกลับมาเล่นตรงตรงกลางแล้วครับ แพทริกกลับมาป่วนตรงกลางแล้วนะเออนั่นน่าจะให้ปิกาจูเข้ามายิงครับราชาโจรสลัดยังไงยังไงอุ้ยสบายเลยนะยิง อือไม่ยิงนะครับ ถ้าเข้าไปยิงสบายเลยนะเนี่ยมีคนเกิดมาไม่มีคนมา เขาจะยิงจุดบั๊กหรือเปล่าอ๋อเขาจะเข้าไปเอาของราชาโจรสลัดเออผมนึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เล่นโอเวอร์หรอวะเออเห็นใส่ลูกแก้วขาวไง บนยังไง ปิกาจูมาได้ยังนี่ นี่ไงข้างล่างปิกาจูอยู่ข้างล่างโดนยิงสวนโอ้โห เกือบเข้าไปได้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยข้างบน ได้ยิงมาหนึ่งที เอาอะไรเราเสาไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเอาไม่ได้หนีก่อนจังหวะนี้หนีก่อนล้นอยู่ อืมยังนัวเนียตรงนี้อยู่นะครับ ตรงกลางก็ เล่นอยู่นะครับ เฮ้ยลูกแก้วสองยังไม่แตกเลยนะครับผมสำหรับเบบี้นะโหเขาอยู่มานานมาก ใช่ใช่ใช่อยู่มานานมาก ราชาโจรสลัดเอาอะไร เอาโลเอสทำอะไรอ่ะ เขาจะเข้าไปเอาของหรือเปล่าวะ คือไม่ไม่ไม่ให้เขาเพิ่มเลือดอ่ะเฮ้ยแต่เฮ้ยเลือดหายนะ ไอปิกาจูเข้าไปยิงโอ้โหยิงโหโล่งเลยโอ้โหโล่งเลยสองสามทีโล่งเลยครับแค่นั้นแหละโอ้โห ข้างบนโดนยกไป ตรงกลางนี่ยังไง โหโนเนียกันมากนะครับผมสำหรับเบบี้กับบูฮาร์ดนะผมแต่ว่าบ่อยังเป็นของเบบี้อยู่นะครับ อืม บูฮาร์ดก็พยายามพยายามเก็บอยู่นะครับอืม นี่ยังไงครับผม โอ้โหเบบี้แบบเขาขโมยของเก่งมากครับเขาเข้ามาเอาของเก่งมากครับก็หาจังหวะมาเอาของดีมากครับ นี่ จริงๆนะเขามาเอาของดีมากเลยนะครับ เขาพยายามเอาของกลับบ้านเขาอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โหแพท เคลียร์ไปก่อนแต่ว่า มันยูไปนะครับผมครับปิกาจูเออ เล่นไม่ได้ไงเอาไปก่อนเฮ้ยเข้าไปได้ยิงนะนี่ โอ้ไม่เป็นไรยิงไปเรื่อยๆเผื่อมันโดนเผื่อขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆโป้ง โป้งโอ้โห ยิงดีว่ะเออเขายิงดีอยู่นะอืม เห็นเขายิงอยู่คนเดียวเลยนะ นี่ล่ะเป็นไงยิงปุ่ม เอมิลี่นะครับผมเอมิลี่เอมิลี่ยิงได้แค่ทีเดียวนะครับ มาอีกแล้วคนหนึ่งยิงป้องเรียบร้อยหนึ่งทีแล้วก็ไปเก็บของเก็บของไหมเอาของหรือเปล่าเอาอะไร จะเอาอะไรหรือเปล่าไม่เอานะครับผม อืมเอาไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยลืมดูนะผมสำหรับ เบบี้นะแตกไปแล้วนะผมสำหรับลูกแก้วลูกที่สองนะครับผมตรงกลางนะครับผมแตกไปแล้วนะ แต่ว่าก็น่าจะคืนยากอยู่ครับเออน่าน่าจะฟื้นคืนยากอยู่ครับเพราะว่าอะไรนี่ ดูดิ เอาไงครับผมยังไงครับ โอ้โหเบบี้แบบคลองบ่อได้แบบ น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะผมดูแล้ว นี่ไงเข้าไปยิงอ่ะโอ้โหหนึ่งทีเก็บของไปแล้วผม ยังยังยัง เข้ามาลำเลยนะผมราชาโจรสลัดโดนโนเนียแพทริกเข้ามายกข้างในเลยครับผม แพทริกยกเข้าไปเคลียร์ไปข้างในมานาหมดปล่อยตายนะฮะน่าจะปล่อยตาย แล้ว ยังไงอ่ะปิกาจูอยู่ไหนวะเนี่ยเขาเพิ่มเลือดมานาอยู่หรือเปล่าเออผมไม่ได้มาดูเลยนะฝั่งเบบี้นะไม่โดนบุกสักทีเออ นี่ไงบูฮาร์ดเข้ามาข้างในมาเอาอะไรเอาเลือดปุ๊บเอาเลือดไปเอาไปไม่ได้นะน่าจะเอาไปไม่ได้นะ เฮ้ยเอามาได้เฉยโอ้โหเขาวิ่งเฉยเลยคนเนี้ย อืมยิงไม่โดนด้วยโอ้เขาหลบได้โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ เอากลับมาเติมป้อมเขาจะเต็มแล้วนะครับผมไอ้ใครยิงปิกาจูยิงอีกแล้วฮะ โอ้โหยิงอยู่คนเดียวเลยแบบโล่งๆหลายรอบแล้วนะเออยิงอยู่คนเดียวเลย ฮาร์ดยังไง เฮ้ย ก็ใช้เวลา เยอะอยู่นะ แต่ว่าบูบูฮาร์ดก็ตายเยอะพากันตายเยอะอยู่นะครับดูดิเออตายเยอะเล่นอยู่ประมาณหกเจ็ดคนเองมั้งเออนี่ตายหมดจะหมดแล้วนี่เออ ไงครับผมยังไงครับยังไงครับ โอ้ก็ดูอยู่ฝั่งเดียวเลยเนาะเออดูฝั่งอื่นมั่ง เฮ้ยไม่มีคนอยู่เลยว่ะอะไรวะนั่นน่ะเออคือเฮ้ยคือบุกมาเลยหมดเลยเหรอ คือโถมอย่างเดียวเลยใช่ปะเนี่ยเบบี้อ่ะ โอ้ย มองมองยากมากตรงเนี้ย เฮ้ยมีมีมีมานาอยู่สามอันเลยเหรอฝั่งนี้อืมมานาสามอันเลยนะครับ บูฮาร์ดจะตบสุดท้ายหรือเปล่าเออจะตบสุดท้ายหรือเปล่าจะเคลียร์สุดท้ายหรือเปล่า หรือว่านัวเนียโซเซียกันอยู่นะครับช่วงนี้ นี่ปิกาจูเข้ามายิงอีกแล้วดูดิเขาเขาเข้าจังหวะแบบโล่งตลอดเลยนะปิกาจูอ่ะสำหรับปิกาจูนะ นี่ยิงอีกหนึ่งที เบอร์เกลเบอร์เกตนะครับ ปุ๊บอืม เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็พยายามจำ line up ให้มันได้อยู่นะครับช่วงนี้ก็จำชื่อตัวละครใครไม่ได้เลยนะ <laughs> ยังไงครับผมตรงกลางนัวเนียโซเซียมัวเมียเออคนภาคก็เหนื่อยแล้วนะตอนนี้นานนานจัดเออน่าจะภาคคู่เดียวหรือเปล่าเออภาคคู่เดียวหรือเปล่าไม่ไหวแล้วนะอืมถ้ามันนานแบบนี้ทุกคู่นะ น่าจะคอแหบคอแห้งกันไปนะครับผม นี่ปิกาจูเข้ามายิงอีกแล้วนี่โล่งๆนี่เออทำไมเขาเข้าง่ายจังวะ เออผมเห็นปิกาจูเขาเข้าง่ายมากเลยนะง่ายง่ายทุกช็อตเลยนะ บูฮาร์ดเป็นยังไงไม่มาฝั่งเบบี้เลยครับผมเบบี้ก็ยังคลองบ่ออยู่ดีครับ อืม โดนยิงยับ โดนยิงยับโอ้โหยับเลยนะ โอ้โหตายไปกี่ตัวฮะตายหมดทุกตัวเรียบร้อยโอ้โหเบบี้เคลียร์หมดทุกตัวเลยอย่างนี้ก็ยิงหวานๆนะดิครับ โอ้โห อะไรกันวันนี้ นอเนียโซเซียกันจัดเลยครับ แล้วบูฮาร์ดเกิดหมดเลยไงอ่า อืม เบบี้ก็พยายามนะผมพยายามแย่ง item เนาะดูดิ item ก็ ตอนนี้เห็นถือกันอยู่ไม่เยอะนะครับ เขาก็พยายามเติมเลือดขึ้นอยู่นะเออฝั่งบูฮาร์ดนะครับ เบบี้มีอันเดียวเองตอนนี้เลือด คือฝั่งเบบี้เอาของออกไปเล่นข้างนอกหมดเลยนะคือเกิดแล้วเอาของเฮ้ยอะไรนี่มาขโมยยาเฉยเลยคนนี้ จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าไม่น่ารอดนะเออน่ารอดนะครับ มาดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็ยังนัวเนียกันอยู่นะครับ เฮ้ยบูฮาร์ดอยู่บ่อแต่โดนยกไปแล้วครับ โดนยกทิ้งไปแล้วนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมเอ้าใครเข้ามายิงเบบี้นี่ไม่ได้ดูเลยโอ้โหเสียดายเลยจังหวะนี้ ไม่ได้ทันได้มองเลยครับผม ดูแต่เบบี้นะครับผมดูแต่เบบี้บุกนี่กูเข้าข้างอีเบบี้ไม่ได้เข้าข้างเบบี้นะครับเออแต่มันบุกเยอะไงเลยมาจับตรงนี้ไง ดูดิ ดูดิเบบี้เข้ามาแล้วนี่ยิงโป้ม อ่าเต็มแล้วเห็นป่ะเออ ยิงฟูมเอมิลี่ยิงโอ้โหชิลเลยครับเลือกของก่อนแป๊บนึงเออเหมือนเข้ามาช้อปปิ้งอ่ะตอนนี้ แล้วบูฮาร์ดเอาไง มูลาดกำลังเดินเล่นหาจังหวะเข้าอยู่นะแต่ยังเข้าไม่ได้ครับผมปิกาจูมาแล้วนะ ปิกาจูบอกว่าขอแวะขอแวะไหมไม่แวะครับผมขออนุญาตไปเลยละกันอืม สวยฮะเคลียร์กัน ตาทาอะไรวะทาวิทปะเนี่ยใช่ ยิงครับผมปิกาจูยิงโอ้โหได้หนึ่งทีก็เข้าอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เฮ้ยเบบี้โดนยิงตอนไหนวะนั่นน่ะใครเข้าไปยิงวะ โอ้โห มูลาดแน่เลยมูลาดเข้าไปยิงแน่เลยนะครับผม เอาแล้วฮะเหลือเวลาอยู่ไม่เกินไม่ถึงสองนาทีนะครับตอนนี้จะเอายังไงนะครับผม จะไหวหรือเปล่า เบบี้จะไหวหรือเปล่า อืมเปิดก่อนได้ปูดเป็นไงเปิดก่อนได้ปูด นี่นวเนียโซเซียกันอยู่ตรงกลางนิดนึง เอ๊ยยังไงครับผมปิกาจูมาแล้วครับผม จะเป็นไงปิกาจูโดนจับ โอ้ถ้าแจกมานะให้ปิกาจูนี้กลับมารอบหน้านี้ไม่เหลือนะครับ นี่ปิกาจูเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วยิงแบบชิวๆโดนโอ้โห แค่กระแทกกันเฉยๆนะเออมานายังเกือบเต็มหลอดอ่ะเออ ยังไงยังไงยังไงฮะยังไงฮะ โอ้ตอนนี้เบบี้เต็มแล้วนะเลือดเต็มแล้วนะเหลือเวลาไม่ประมาณหนึ่งนาทีแล้วผมเหลือเวลาประมาณหนึ่งนาที ฝั่งบูฮาร์ดก็พยายามทำให้เลือดเต็มอยู่นะครับ เหลือเวลาไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมตอนนี้จะเอายังไงครับผมเอาไปยิงหรือเปล่าเอาไปยกครับผมนี่เคลียร์ไปก่อนตายไปก่อนนะครับข้างล่างราชาโจรสลัดราชาโจรสลัดยก ยก ยิงยิงปิกาจูยิงไปสองทีสามทีโอ้โห ไม่น่าคืนได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือยิงรัวๆแล้วผมนี่ โอ้โหเอาไงครับผมโดนยิงอีกหรือเปล่าผมขออนุญาตจับภาพตรงนี้เลยละกันเพราะว่ามันเหลือไม่กี่วิแล้วครับผม มันนัวเนียโซเซียกันจริงตรงนี้ดูดิ ไอ้คนตายคนเกิดก็เฮ้ยสูสีกันอยู่นะครับผมแต่ว่า เรื่องของถ้าบูฮัทไม่บุกตอนนี้น่าจะไม่ได้อะไรนะผมนี่โดนยิงไปหนึ่งทีครับ โอ้โห ยังไงแพทเอ็มแพทริกเอาอะไรทุบไม่มีทุบจับยกเฉยเลยไม่มีทุบโอเคครับผมเหลืออยู่เจ็ดวินะผมตอนนี้หกห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับผมก็ น่าจะเป็นเบบี้ที่ชนะไปนะครับผมสำหรับบูฮาร์ดก็ถามว่าเฮ้ยสูสีนะเอาจริงๆเออมาสูสีช่วงท้ายๆนะครับผม โอเคครับผมก็ ไปเจอกันรอบต่อไปนะครับผม